เพิ่มภาษีของคุณให้เรียบร้อยเป็นแจ้งเตือนสีแดงมาแบบนี้ มีใครเป็นบ้างคะ แล้วบวกกับพิมพ์ชื่อของตัวเองไม่ถูกต้องแล้วต้องแก้ไขยังไง เดี๋ยววันนี้น้ำหวานจะพาทุกคนไปทำกัน สเต็ปง่ายนิดเดียวค่ะ มาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใช่ไหมเขานะคะจะให้เราจิ้มไปใช่ไหมจากนั้นให้ทุกคนนะคะ จิ้มไปที่สีฟ้า จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เขาจะมีให้เราคำว่าเพิ่มภาษีใช่ไหมหน้านี้นะคะ ให้ทุกคนจิ้มสีฟ้าหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ เขาก็จะมีชื่อให้เราใช่ปะให้เราจิ้มชื่อของตัวเองล็อกอินไปที่ชื่อของเราเองนะคะถ้ามันเป็นชื่อ Facebook ของเราใช่ไหมเราก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเขาจะมีหน้านี้ขึ้นมาค่ะทุกคนข้อมูลใช่ไหมคะข้อมูลเริ่มต้นนะคะเขาจะถามคำแรกเลยก็คือว่าจำแนกประเภทภาษีของคุณคืออะไร อันนี้นะคะทุกคนจะต้องเป็นบุคคลธรรมดา ถ้าใครเป็นอันอื่นนะคะ ต้องไปแก้ไขก่อนนะคะจากนั้นนะคะ ข้อที่2นะคะเขาก็จะถามอีกว่าเราเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกาหรือไม่ มีถิ่นนะคะภูมิลำเนานะคะ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือไม่นะคะ หรือเป็นบุคคลต่างด้าวที่มีถิ่นนะคะในสหรัฐอเมริกาหรือไม่ให้เราจิ้มคำว่าไม่ใช่นะคะต่อมาค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือว่า <coughs> คุณทำหน้าที่เป็นตัวแทนตัวกลางหรือบุคคลอื่นที่จะได้รับการชำระเงินหรือไม่ เราก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ หัวข้อถัดไปค่ะ เขาก็จะให้เราใส่ในส่วนของชื่อแล้วก็หมายเลขจำนวนผู้เสียภาษีใช่ไหมคะนะคะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้ทุกคนนะคะ กรอกชื่อนามสกุล ดูให้เรียบร้อยนะคะ เพราะตอนนี้เรากรอกมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะดูให้เรียบร้อยค่ะว่าชื่อเรานามสกุลเราตามบัตรประชาชนหรือเปล่านะคะ หากใครไม่ใช่ต้องแก้ก่อนนะคะ รวมทั้งนะคะ อันที่สองนะคะ ประเทศของความเป็นพลเมืองให้เราติ๊กอยู่ที่ไทยแลนด์นะคะ หลังจากนั้นหมายเลขประเภทผู้เสียภาษี ในส่วนตรงนี้นะคะ TNN นะคะ ไม่ใช่ TIN พูดผิด <laughs> ให้เราจิ้มคำว่า ฉันมี TIN ที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา ให้เราจิ้มเฉพาะอันข้างบนนะคะ ให้เป็นติ๊กถูกค่ะ หลังจากนั้นให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเราให้เรียบร้อยนะคะ ทั้ง 13 หลักเนาะ ต่อไปให้เราจิ้มคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาจะให้เราป้อนที่อยู่ค่ะ ที่อยู่นี้นะคะ ให้ทุกคนป้อนที่อยู่ของตัวเอง แล้วเช็คให้ดีว่ามันใช่ที่อยู่ของเราหรือเปล่า หลังจากนั้นนะคะ เขาจะบอกว่าเพิ่มที่อยู่ไปทางไปรษณีย์ของคุณ หมายถึงว่าเอกสารหรือว่าข้อมูลของเรานะคะ ใช่ตรงนี้หรือเปล่านะคะ แล้วให้เรากดถัดไปดูข้อมูลรายละเอียดให้ครบนะคะ ทุกคนค่ะ จากนั้นนะการเรียกร้องประโยชน์ด้านสิทธิสัญญาภาษี ให้เราเลือกประเทศไทยนะคะ แล้วจากนั้นกดถัดไปได้เลย ต่อมาค่ะ การเรียกร้องสิทธิประโยชน์ด้านสนธิภาษีของเราไทยแลนด์นะคะ ต่อไปค่ะ เขาจะถามเราว่า ฉันขอในส่วนของการใส่สัญญา ให้ทุกคนติ๊กคำว่าฉันขอรับรองว่าชื่อของฉันเป็นบุคคลฉันนะคะ ก็คือชื่อเรานี่แหละเป็นฉันเองนะคะ ที่ลงนามนะคะ ให้เราใส่ชื่อของเราตามก่อนหน้านี้ที่น้ำหวานบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องไปย้อนดูหน้าที่ทุกคนกรอกก่อนหน้านี้ หน้าแรกเลยที่น้ำหวานพาทุกคนจิ้มเข้ามาตรงที่เพิ่มภาษี ใส่ชื่อจริง นามสกุลจริงของเรานะคะ จากนั้นค่ะ ถ้ามันกดเข้าไปแล้วใส่ไม่ได้ ให้ทุกคนใส่แดดเข้าไปนะคะ จากนั้นเราจะตรวจสอบนะคะ ข้อมูลของเรานะคะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ สวยๆหน้างามๆแบบนี้ให้ทุกคนดู แล้วก็กดติ๊กสีฟ้าแล้วจะขึ้นข้อมูลให้ของเรา ถ้ามันขึ้นเสร็จสิ้นเสร็จแล้วให้ทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูหน้าชำระว่ามันจะขึ้นหน้าเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้ว ถ้าใครรู้ว่าเนื้อหาคอนเทนต์นี้เป็นสาระให้กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมฝากส่งต่อด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ